กันนิกา ผีบ้า ไปหาขอเขาคนกิน จากดาวดวงลงสู่ดินเคยกินปลาเผามากินเก่าใบเรือ เคยใส่เสื้อผืนงามถือสินางห้างปิดบังหัวโต เคยนอนเสื้อหมอนอ่องโก มานอนคืนหูอยู่น้ำอมไม้ เป็นกรรมนำไหลที่ข้าผู้ให้กำเนิดเกิดมา เลยกลายมาเป็นผีบ้า เต้นแหงเต้นกาหลายบ้าผู้เดียว โตเขียวดำแลมีแต่ห้อยแสเขาตีฟาดใส่ ย้อนว่าที่ข้าแม่หลายเป็นกำนำไหลได้เป็นบาปัว คุณพ่อแม่เลี้ยงมา16 พันฟ้า15แผ่นดิน มาทดแทนยังบ่จบสิ้นพระคุณแม่ยิ่งใหญ่กว่าอื่นใด ก็ไปตีไปฆ่าแม่ผู้เลี้ยงมาเป็นหมาต้องไหม บาปน้ำหอดเวรกรรมน้ำไหล ไปทางใด คนเลยตี เลยฆ่า กันนิกาผีบ้า บาปหนา ข้าแม่เจ้าของ ตายแล้วคงถูกจองจำ ชดใช้กรรมตกนรกหมกไหม บ บ่มีไผทอดพี่น้องแม่พ่อเด้อพี่น้องทั้งหลาย อย่าเห็นคือกันนิกาใจร้ายที่ขาดาไล แม่ผู้ให้ เกิดมา แม่ แม่หมา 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 แม่หมาแม่หมาขาวแม่หมา
อีบ้า
แม่หมา
เฮ้ยอย่ามาใกล้กูญาติผีบ้า เฮ้ย ผีบ้า
คุณพ่อแม่เลี้ยงมา16เป็นฟ้า15เป็นดิน มาทดแทนยังมาจบสิ้นพระคุณแม่ยิ่งใหญ่กว่าอื่นใด ก็ไปตีไปขาแม่ผู้เลี้ยงมาเป็นหมาตำไข่ บาปน้ำหัวเป็นกำน้ำไหล ไปทางใด วันเลยตีไหลขา กันนิกาพี่ บาปหนาค่ะแม่เจ้าของ ตายแล้วคงถูกจองจำชดใช้กรรมตกนรกหมกไหม บาปบ่มีไผโทษที่ขาแม่พ่อเด้อพี่น้องทั้งหลาย อย่าเฮ็ดคือกันนิกาใจร้ายที่ขาดาไล แม่ผู้ให้ เกิดมา แม่เธอ แม่หมาแม่หมาแม่หมา แม่หมา แม่หมา
นอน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 
แม่แม่แม่
ยุบหนอพองหนอ
เตเลเตเลเตเลเตโอโลโลโลโตโลโต
โอ้
น้องอ้อนฉลาลับตาแม่สิกอม
อาตมา เดินทางมาโดยบังเอิญ
อีเกิงอีเกิงอีเกิง
โอ้
รับตารับตารับตา
สีกา <laughs> โอ้ สีกา หันหน้าขึ้นมานี้ อาตมา มาโดยบังเอิญ สีกา เจ้ามาหยัง
มาอ่านพระ
มาหยังเกาะ
มาอ่านพระ
<laughs> มาผิดงานนะโยมเอ้ย
งานใด
งานอัดพระนี่เขาต้องไปพูน
ไม่ใช่
งานปิดทองฝังลูกนิมิตงานผูกพัดสีมา ไปอยู่ข้างๆวัดพุ่นเขาได้วัตถุมงคลแล้วเขาก็สิมาอาดน้ำเฮ้ยบ่ปรึกษาหนาบ่ปรึกษาหลัง
เพื่อสิหูจักหยังเนาะยังว่าพี่บ้า
<laughs> มาหยังก่อนเนี่ย
ฮะ
มาหยัง
มาเผาพระ
อุ้ย มาหยังก่อ
มาเผาพระ ที่มันสอเว้ย
มาผิดงานบ่โยม
มาถึงงานป่านนี้ล่ะควนหอมๆอยู่
มันบ่แมน
หยัง
เจ้ามาบ่ถืองาน
คือว่าสั่น
คำว่างานที่เจ้าเว้าน่ะมันเป็นงานหล่อพระประธาน มันบ่แม่นงานเผาพระใส่คำเว้าให้มันถึก
บ่แม่นเผาพระตีทางควนไงหอมๆอยู่แหม
มันบ่แมน <laughs> คนจะได้มาคือแมงมาแถว อุ้ยแต่บ่เป็นบ้าก็บ่เป็นตะเบิงอยู่ มาหยังก็ว่า
มาเก็บดูกพระ
อุ้ย มาหยังก็
มาเก็บดูกพระ
มาผิดงานอีกแล้ว
ผิดงานจังไดเพิ่นเผาหมู่บ้านนี่แม่บือ
มาเถียงพระฮิเนี่ย
อาตมาตายบ่แม่นตี
มันบอกอาตมาบ้าที่อาตมาน่ะพี่ โอ้ เจ้ามาผิดงาน
ผิดงานจังได
คำที่เจ้าเว้านี่เก็บดูกพระนี่มันเป็นงานฉลองอัฐิ หาเว้าหาว่า
โอ้ย
ไม่หยังละบาดนี่หัวขังหยังขังหยังแค่หยัง
หัวจังไร
ไม่หยัง
ย่ำนั่นละบอยเอามาเป็นนางเอกนางเอก ปัจจาทุไทยกูเป็นพี่บ้า
<laughs> มันเป็นวัฏจักรลูกเอ้ย
โอ๊ย
อย่าได้คิดมากคนเราเกิดมา มันเป็นวัฏจักรวง กรรมกงเกวียนของชีวิตอย่าไปคิดอย่างไร
อยากเป็นนางเอกเนาะ บ่ได้เป็นพี่บ้าได้ดีนี่
เอา
โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
<laughs> อาตมาฉันบ่ได้ อาตมาฉันเป็นเวลา บ่เอาก็บ่ได้ผิดศีล
No no no
ไม่หยังโน่
no ส้มหยุด
ฮะ
ส้มหยุด
สมยุทธ
ส้มหยุด
โอ้ยเราสิเป็นบ้าน้ำพวกมูนี่ เป็นหยังก่อนเนี่ย เป็นหยัง
เป็นนางเอก
โอ้
สวยแต่ว่า
นางเอกเขาจะเป็นหยังแบบนี้เป็นอะไรเจ้าเป็นหยังจังได้เป็นจังซี่จังแต่งตัวจังซี่
เป็น บ้า
โอ้ เป็นหยังจังเป็นบ้า
ขาพระ
อุ้ย มันบ่แมน คันคาพระนะบ่เป็นบ้า คันคาพระนะเป็นบาป คิดดีๆคิดดีๆเป็นหยังจังเป็นบ้า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ขาแม่
อุ้ย
แม่มา
สีกา เหตุไฉน เจ้าถึงกระทำเช่นนั้น สีกาหารู้ไหมว่า คนที่เป็นแม่ คนที่เป็นบิดา นั่นคือผู้มีพระคุณอันสูงสุด เจ้าหูหรือบ่ว่า กว่าที่เราจะมีมือนี้ได้9 เดือน ที่เจ้าอยู่ในครรภ์ของมารดาเจ้าหรือของแม่เจ้า แม่ของสีกาทนทุกข์ทรมานมาตั้ง9 เดือน กินเผ็ดก็บ่ได้ จะเยินจะเหินก็เดินด้วยความระมัดระวัง เพื่อบุตรตาที่อยู่ในท้อง น้ำนมหยดเดียว คุณค่าของมารดา กลัวเฮาจะเจริญเติบโตขึ้นมา มันมีค่าอันมหาศาล หลายคนที่คิดว่า บิดามารดาบ่ได้รักตัวเอง แต่เจ้าหารู้ไหมว่า ทุกหยดน้ำนมของมารดาเจ้า
แม่มา
ให้ลูกมาด้วยความเต็มใจ อยากให้ลูก เจริญวัย ลูกเจ็บ ลูกไข้ บิดามารดา แทบจะขอเจ็บแทน แทบจะขอปวดแทน แต่เหตุไฉน สีกา เจริญวัยขึ้นมา จังได้พากันคาพอตีแม้ มันเป็นบาปเป็นกรรม เพราะฉะนั้นอาตมา ขอบิณฑบาตในการกระทำ อย่าได้กระทำเช่นนี้ พระคุณพ่อพระคุณแม่ ยิ่งใหญ่กว่าท้องฟ้ายิ่งใหญ่กว่าแผ่นดิน16แผ่นฟ้า15แผ่นดิน ยังบ่ท้อ บุญคุณของบิดามารดาเลี้ยงเฮามา กว่าพวกเจ้าจะเจริญไว้ขึ้นมาจนขนาดนี้ ด้วยบุญญา บารมีของบิดามารดา ถ้าบ่มีบิดามารดา พวกเจ้าจะบ่มีมือนี้ เพราะฉะนั้น
แม่มา
จงพากันสำนึกไว้ว่า พระคุณของมารดาพระคุณของบิดา ยิ่งใหญ่ไพศาล เกิดเป็นมนุษย์ ความดี ความชอบ ความกตัญญูรู้คุณ
แม่มา
จงจำไว้ อย่าพากันเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรม เพราะฉะนั้นจำไว้เด้อฟังอาตมาให้ดี โยมทั้งสี
ฮะ
เอา
บ่เห็น
ไปใส่ละอีกผู้หนึ่งบัดนี่
เสวะ
ผู้หนึ่งไปใส่ละบัดนี่
อยู่ไสวะ
ไปใส่
อยู่ไสวะ กู หาบ่เห็นดอกจังได๋
ไปใส่ เฮ้ย โอ้ย อันพระเว้านี่พากันฟังบ่ก่อนเดียวนี่
ผีบ้า
ผีบ้าผีบ้า
เอาไปเอามากุลเทศนาให้ผีบ้าฟัง เอา จังไหนก็แล้วแต่ ฟัง
หัวได้นี่
โอ้ ฟังอาตมาให้ดีได้โยมเด้อ
หัวฟัง
เกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นสัตว์ก็ตามพวกเจ้าเคยเห็นบ่ สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรมสัตว์โลกเกิดมาย่อมรู้จักความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาเพราะฉะนั้นจงจดจำเอาไว้ว่าพระคุณของบิดามารดายิ่งใหญ่ไพศาล ผมมีหยังสิมาเปรียบเทียบได้เอา พากันพนมมือเขิน ตั้งอกตั้งใจ จากนี้ มึงมูจักเข้ามาพนมมือบ่ นมมือจักซี่
เสีย
จักเสีย
เสีย
เอาลงอีก
เอ๊ะ
ลงขึ้นหน่อยไว้มึงไปตายยังกว่าหัน เอาดีๆเอาไว้หน้าเอิกเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
นมมือดีๆพนมมือ
เนี่ย
มึงเฮ็ดเป็นบ่
เนี่ย
นี่เอาไว้ซ้ำเนี่ย
นี่ นี่ นี่งับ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 
โอ้ แม่นไผแหละนิมนต์กูมาหาผีบ้าเนี่ย เอา
วัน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 
ตั้งอกตั้งใจ โอ้ยเนาะมันเว้นกรรมของอาตมาอย่างเนาะมาเทศในพี่บ่าฟังเนาะ เอาจากนี้ต่อไป
จากนี้ต่อไป
พวกเราจะทำแต่คุณงามความดี
พวกเราจะดี
จะระลึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
บิดามารดา ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอให้เจริญรุ่งเรือง จะทำหน้าที่การงานใด
ได้
ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
โทธา
โอ้ยนอ ละว่า ผู้ฟังเอ้ย โอ้นอพอตะวันเบิกฟ้า โบยโบกบูรพา ได้เวลาทีมงานวีละพงศิลาแล้วเป็นแนวใดนอฟ้า แฟนผู้มาดอกชมเบิงทั้งผู้ไก่ดอกผู้ไก่ เถือกใจบางแนง บ่น้องเจ้าเอ๋ย
โอ้นอขออภัยจากท่านถ้าหากว่าบ่สมหวังผู้ตั้งใจมาชมคณะวีระพงษ์นี้หากบ่ดีดอกคือเว้าบ่สมคำดอกคนสา การแสดงบ่เข้าท่า คือคณะอื่นนั้น อภัยด้วย ทุกคนนั่นเด้อ
โอ้นอบัดนี้หันมาเว้าเจ้าภาพใหญ่ผู้ใจดีผู้เพิ่นมีศรัทธาจ้างหมอลำมาวันนี้ขอให้สุขีมันโลกภัยพานนั้นให้ห่างให้ส โศกมันมานรวยเงินทองลอยล้าน อายุมันเป็นเยินนานนั่นเด้อ นั่นเด้อ
โอ้นอถึงเวลาแล้วพี่น้องบ่อยากห่างดอกลานี้ขอบพระคุณอีกทีผู้มาชมในคืนนี้สาวผู้ดีอยู่หน้าหานตาหวานหวานยิ้มมาใส่ลาผู้บ่าวแม่ยายลุงเอาอาพี่น้อง เจ้าหน้าที่ ทุกคนนั่นแหละ ต้องโบกมือลาแล้วนะแฟนๆทุกคนทีมงานวีระพงษ์วงศิลป์ศิลปินภูไทย ถึงตัวไกลห่างแต่ใจไม่อยากหนีไกลโอกาสหน้าฟ้าใหม่บุญหลายคงได้เจอกัน แฟนทุกท่านนั้นอยู่ดีมีแห่งเด้อ แฟนทุกคนนั้นขอจงร่ำรวย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่